แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครลำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจ ไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรอ เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
ครับ เอ่อเนื่องจากหลีที่จะลาออกจากราชการ ซึ่ง หลีได้รับราชการมาเป็นระยะเวลายาวนาน ยี่สิบห้า ปี ก็ถือว่าเป็นเป็นพี่ใหญ่ของสำนักงาน ที่จะช่วยดูแลน้องๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ การที่หลีได้ลาออกไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ หลีจะ อะไรอะพูดยากนะเพราะว่าจะต้องไปดูแลพ่อแม่อะไรนะครับ ก็ ในวาระนี้ก็ขอให้หลีจงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับทำหน้าที่เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ครับก็ ให้มีความสุขตลอดไปนะครับขอให้โชคดีนะ
อันที่จริงคนเรานะก็มีเพื่อนอยู่มากมายนะคะ แต่ว่าเพื่อนที่ดีนั้นนะมันหาไม่ค่อยมีหรือว่าหายากอ่ะแต่แต่แต่นัทก็ต้องขอขอบคุณหลีนะคะ ที่หลีเป็นเพื่อนที่ดีตลอดมาที่เราได้คบกันเกือบสามสิบปีเนาะนะในวันนี้หลีได้เลือกทางเดินของหลีนัทก็ขออวยพรให้หลีมีความสุขและสนุกกับทางที่หลีเลือก คนเราไม่ว่าจะทางไหนเนี่ยเราก็มีความสุขได้ทุกทุกทางนะมันอยู่ที่ใจของเราเองนะคะ ไม่ว่าวันเมื่อวานนี้วันนี้หรือวันถัดไปในวันข้างหน้านะคะ นัดกับหลีนัทก็สัญญาว่าเรายังจะเป็นเพื่อนรักกันไปตลอดต่อไปนะคะ ตลอดไป แล้วก็นะคะวันในวันนี้นะก็ขอ ขอบคุณหลีอย่างมากๆเลยนะคะ ตลอดมาที่ที่ที่เราเป็นเพื่อนกันนะคะ รักนะจ๊ะจากนัทค่ะฮาลาเซโย
สวัสดีครับพี่หลี ผมได้ร่วมงานกับพี่หลีช่วงเวลาสั้นๆ ก็รับรู้ได้ว่าพี่หลีทำงานด้วยจิตบริการ ทำให้ลูกจ้างหลายคนได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมาย และก็พี่หลีคอยให้คำแนะนำผมในการทำงานหลายๆเรื่อง ผมขอให้พี่หลีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขกับสิ่งที่พี่รักต่อไป แล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่คอยสั่งสอนผม แล้วก็ขอบคุณน้ำขิงพี่ด้วยครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าหลีป้าหลีเป็นคนใจดีกับเด็กๆกับน้องๆทุกคนก็ขอขอบคุณป้าหลีนะคะ ที่เป็นแบบอย่างเรื่องความใจเย็น เรื่องการทำงาน ก็ขอให้ป้าหลีมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ
เกษียณแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว ขอบคุณที่ช่วยเหลือเรื่องงานทุกๆอย่างครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าวพี่รักอวยพรให้ป้าหลีหน่อยครับ
ค่ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครับ
อ้าวลิมี่อวยพรให้ป้าหลีหน่อยค่ะ
ให้ว่ามีเรื่อยๆอยู่
มีความ
มีความสุข
มากๆ
มาก
แล้วเรามาเจอกันอีกนะครับ
ถ้าเรามาเจอกันอีกนะคะ
เอาบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทรายก็ขออวยพรให้พี่หลีมีความสุขกับชีวิตหลังจากการ early มากๆนะคะ ขอให้พี่หลีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พูดไปก็ใจหายเนาะพี่หลี ตั้งแต่ทรายบรรจุมา สี่ ปีที่อยู่ที่นี่ พี่หลีก็เป็นพี่ที่ดีมากๆนะคะ คอยให้คำปรึกษามาโดยตลอดเลย ก็หวังว่าหลังจากนี้เราจะยังคงได้เจอกันอีกนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่เป็นพี่เลี้ยงที่ดีให้กับไทจินะคะ คอย support ไทจิ เป็นป๋าให้ไทจิมาโดยตลอดเลย แล้วก็หลังจากนี้ก็คงไม่มีใครชวนไทจิเคารพธงชาติแล้ว แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวทรายกับป้าน้อยจะช่วยไทจิให้เคารพธงชาติให้ได้ทุกวันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคิดว่าถ้าไทจิเขากลับมาแล้วเขาไม่เจอพี่หลีเขาก็คงพูดว่าอ้าวป้าหลีหายแน่ๆเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้พี่หลีมีความสุขมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องไอติมเองนะคะ พี่หลีขอให้พี่หลีมีความสุข แล้วก็ขอให้พี่หลีอะค่ะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอบคุณค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่พี่หลีช่วยสอนงาน เป็นพี่ที่น่ารักกับหนูตลอดระยะเวลาที่หนูทำงานที่นี่ค่ะ ยังไงแล้ว หนูอยากจะให้พี่หลีอะค่ะมีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะพี่หลี ขอให้พี่หลีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็แวะมาเยี่ยมน้องๆที่สรพห้าบ้างนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณพี่หลีนะคะ ที่ช่วยสั่งสอนแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนื่องในโอกาสที่พี่หลีจะเกษียณอายุราชการนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่หลีที่คอยให้คำแนะนำดีๆแก่หนูเสมอมานะคะ แล้วก็ชีวิตหลังเกษียณก็ขอให้พี่หลีมีแต่ความสุข คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ แล้วก็ถ้าว่างๆก็มาเจอกันอีกนะคะพี่หลีนะคะ
อ่าสวัสดีครับอ่า เอ่อข้าราชการที่เอ่อและพนักงานอ่าข้าราชการนะครับที่อยู่ปฏิบัติงาน อ่าสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ห้านะครับอ่าเนื่องจากอ่าคุณสุภัคนะครับอ่าที่จะขอลาออกในสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับอ่าก็ขอให้อ่าพี่สุภัคนะครับอ่า ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านนะครับ โดยดูแลพ่อแม่นะครับ และอ่ามีอ่าขอให้พี่สุภัคมีสุขภาพพลานามัยที่ดีนะครับ อ่า อ่าก็ขอขอบคุณครับ
ถึงมิสแอนโทเนีย กังวาลวงศ์สกุล พี่หลีเป็นคนเก่งและเป็นไอดอลเรื่องวาทศิลป์ ที่วันหนึ่งแป้งอยากจะมีเทคนิคการเจรจาให้ได้แบบพี่หลี พี่หลีสอนอะไรหลาย ๆ อย่างในเรื่องที่ไม่รู้ ตอนที่รู้ว่าพี่หลีจะลาออกก็ตกใจเหมือนกัน แต่ก็เข้าใจว่าทุกคนต้องมีเส้นทางของตัวเอง ในวันนี้อาจจะเป็นวันที่ต้องบอกลากัน ขอขอบคุณพี่หลีที่เป็นหัวหน้างานที่น่ารัก เป็นคนที่ไม่ถือตัวเข้าได้กับทุกคน เป็นคนที่ยอดเยี่ยม ขออวยพรให้พี่หลีโชคดีในอนาคต จากลูกน้องของพี่หลี
สวัสดีครับพี่หลีก่อนอื่นเลยเนาะก็ อยากจะมาขอบคุณพี่หลีครับที่คอยสอนงานคอยบอกคอยกล่าวว่า ภาระหน้าที่งานต้องทำอะไรบ้างการใช้เครื่องอะไรต่างๆในสำนักงานนะเนาะตั้งแต่ที่ผมได้มาบรรจุงานถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแค่ สามสี่ เดือนเนาะแต่ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีครับที่ได้เรียนรู้งานจากพี่หลี หลังจากนี้พี่หลีก็จะเกษียณแล้วเนาะก็ขอให้พี่หลีเนี่ยใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างที่พี่หลีอยากจะใช้ขอให้มีความสุขมากๆขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่หลี
สวัสดีครับพี่หลี ขอให้พี่หลีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ และมีความสุขมากๆ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆที่มีให้นะครับ และหากผ่านมาทางนี้ก็แวะเวียนมาหากันได้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณหลีครับ รู้สึกใจหายนะครับที่ทราบข่าวว่าคุณหลีได้ลาออก แต่จะด้วยเหตุผลใดก็ตาม แต่ที่ทราบแน่ๆว่าสรพของเรานี้ ขาดบุคลากรที่มีคุณภาพที่ดีและชำนาญการไปอีกหนึ่งท่าน ขอให้คุณหลีโชคดีนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ว่างๆแวะมาเยี่ยมเยียนกันบ้างนะครับ สวัสดีครับ
เย
ป้าหลีมีค้วามสุ
เอแล้วก็แล้วก็
ข สุขภาพแข็งแรง รักและคิดถึงทุกเสมอ
ถึงป้าหลีหน่อยสิ เซจิรักป้าหลีไหมลูก
รัก
รักป้าหลีมากไหม
รัก มาก
ป้าหลีซื้ออะไร
เรียนครับ
เดี๋ยวป้าหลีซื้ออะไรให้เซจิบ้าง
มาโก
ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวป้าหลีลาออกแล้วเซจิคิดถึงป้าหลีไหม
จุง
คิดถึงมากไหม
มา
มากขนาดไหน โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ บอกป้าหลีว่า โชคดีครับ
ก๊อกดี
โชคดีครับ บายจุ๊บ รักป้าหลีครับ
ดัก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 
<laughs> ทำปากจู ทำปากจูดิ ทำปากจูให้ป้าหลีดู ยิ้มหวาน
จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน กว่าจะรัก เธอวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน